การดูแลเด็กๆ ในกลุ่มโรงเรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษ เรื่องกลุ่มนี้น้องๆ มีภาวะที่เราต้องดูแลละเอียด กระบวนการนี้จึงเป็นการที่เสริมทักษะทางความเข้าใจทางปัญญาให้กับครู ในการป้องกันหรือการเผชิญสถานการณ์กราดยิง การทำร้ายร่างกาย การจมน้ำพร้อมทั้งนำไปถ่ายทอด ให้กับเพื่อนครูและเด็กๆ เพื่อให้โรงเรียนเป็นที่ปลอดภัย
จากสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเห็นในเรื่องของการเอาตัวรอดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ชีวิตเราแค่วินาทีเดียวก็สามารถรอดได้ ถ้าทุกคนได้มีกระบวนการผ่านในการฝึกอบรมทักษะในการเอาชีวิตรอดในโครงการนี้ค่ะ
เราก็จะมาแนะนำครูอาจารย์นะครับในการที่จะไปส่งต่อคำแนะนำนี้ให้กับเด็กๆ เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ในการกราดยิงในโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นในโรงเรียนนะครับ
สพฉให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน การใช้เครื่อง AED หรือเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ การประเมินสถานการณ์ หรือการให้การช่วยเหลืออื่นๆ ผ่านการโทรผ่านหมายเลข 1669